สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อที่ วาด ต้นไม้นะคะ อันนี้ครั้งที่แล้วเรา วาดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็หันมาด้านนี้เราก็ระบายเหมือนเดิมเลย ก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ต้นไม้ เราก็จะร่างภาพต้นไม้ด้วยพู่กันค่ะ อันนี้คือ ส่วนที่ไกลใช่ไหมคะ ส่วนที่ไกลที่สุด horizontal line ใส่ดำไปด้วยค่ะ หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มันจะได้ดู ลึก มากๆ นะคะ ทีนี้ เราก็จะร่างต้นไม้ค่ะ ด้วยน้ำหนักอ่อน เราจะใส่คล้ายๆกับ perspective one point นะคะ ทัศนียภาพ1จุด ก็คือจะมี ต้นไม้ที่ใกล้กับ เส้นระดับสายตาเนี่ย เราก็จะใส่ต้น เล็กๆ เราก็ใส่ลำต้นไปก่อนค่ะ ต้นที่อยู่ ไกลออกมาอีกก็จะ ใหญ่ ต้นที่ ใกล้ตาเราขึ้นมาก็จะต้น ใหญ่ขึ้นไปอีก ใหญ่เท่าไหน แล้วแต่ใจคนวาดค่ะ แต่มันคือต้นที่ใกล้ตาที่สุดก็จะใหญ่มาก ต้นที่ไกลออกไป ก็จะ เล็กลง ไกลไปอีกก็ เล็กไปอีกนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ วางแนวของ สมมุติว่า อันนี้คือจุดรวมสายตาใช่ไหมคะ ก็จะต้องลาก มาอย่างนี้ใช่ไหมคะ จุดรวมสายตาลากขึ้นไปข้างบน ใบจะอยู่ประมาณไหน นะคะ แต้มไว้ ใบ อยู่ประมาณไหน แต้มเป็นทีไว้ค่ะ เป็นทีใบไปเลยนะคะ ให้เป็น ใบต้นไม้ไปเลยค่ะ เราจะให้มันมีพุ่มประมาณไหน น้ำหนักอ่อนมองไม่เห็นเพราะข้างหลังก็อ่อน เราก็จะใส่ น้ำหนักเข้มขึ้นมานะคะ แต้มไปเรื่อยๆค่ะ มองไม่เห็นแล้วก็น้ำเงินหน่อย ฝั่งนี้จะ ให้เป็นฝั่งที่ไม่โดนแสงนะคะ ใส่กิ่งมั่ง เพิ่ม ความหนาของลำต้นไปได้เรื่อยๆ เราก็แต้มไปเรื่อยๆ ตามจินตนาการเกิน จะจินตนาการเราก็ว่ากันไปนะคะ นี่ใส่ อยากจะเพิ่มใบก็เพิ่มมีกิ่งมั่ง แต้มไปหลายๆใบค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเป็น ต้นไม้ในฝันของเราเองค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปรอบๆ หมุนพู่กันนะคะ ไม่ใช่หมุนตัว ไม่ได้เต้นรำนะคะ วาดรูปค่ะ หมุนพู่กันนะคะ อยากเพิ่มก็เพิ่มไปสิจ๊ะ แล้วแต่ท่านเลยค่ะ ตามความพึงพอใจส่วนบุคคล การวาดรูปเป็นสไตล์เฉพาะตัว โม้กันไปตาม จินตนาการถ้ามีนะ ไม่มีก็ดูของจริงไป นะจ๊ะ วาดไปวาดมาเหมือนแท่งไอติมยังไงชอบกล แล้วก็ว่ากันต่อไป แต้มไปเรื่อยๆ นี้จะสูงเกินต้นแรก เราก็เพิ่มต้นแรกเข้าไปอีก ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตามหลักทัศนียภาพ1จุด อันนี้ก็ควรจะมีข้างล่างเยอะๆหน่อยเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันไกล เห็นขนาดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก เพิ่มจนไปชน ต้นตรงนี้เลยได้ไหม ทดลองดูค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อยากรู้อะไรก็ทำเลยนะคะ แต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะพอใจ อันนี้วิธีการ ทำให้เป็นพุ่มให้ดูมีมิติ เราก็จะต้อง ใส่น้ำหนัก เข้มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าต้นที่อยู่ไกลๆเนี่ยมันจะต้องไม่เด่น เกินต้นที่อยู่แรกๆนะคะ ใส่อะไรไปก็ต้องมีสตินะคะ ไม่ใช่เพลินจนน้ำหนักเท่ากันมันก็ระยะก็จะหายไปค่ะ ระยะของต้นไม้ ใส่ลำต้นเข้าไป อันนี้ครูจะนอนพู่กันใส่ให้มันแบบมีแบบ ความเข้มความอ่อนนะคะ วาดไปวาดมาก็วาดได้เฉยนะคะ นักเรียนก็เหมือนกันค่ะ ทำใจนิ่งๆ วาดไปเรื่อยๆ ครั้งที่1ไม่ได้ ครั้งที่2ทดลองดู ครั้งที่3ไม่ได้ก็ต้องพยายามกันต่อไปนะคะ ครูจะ เพิ่มน้ำหนักสีน้ำเงิน นี้จะเป็นวรรณะ เย็นนะคะ เอาวรรณะเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวมันจะร้อนแรง นะคะ น้ำเงินเข้มไปไหม ลงดูค่ะ เข้มก็ดีค่ะ จะได้จบไวๆค่ะ เนี่ยพอใส่น้ำเงินเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดความลึกขึ้นมาของ ภาพที่เราวาด อันนี้ก็อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะมันอยู่ไกลเกินไป แต้มเป็นทีพู่กันนี่แหละค่ะ น้ำหนักเข้มของลำต้น มันก็จะผลักขึ้นมาทีละ ชั้นทีละชั้นนะคะ สีน้ำเงินหนืดไปหน่อยก็คือจะเอาน้ำไปผสมนะคะ ผสมไปแล้วก็เหลวเกินไป ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ เอาใหม่ค่ะ ถ้าตรงไหนเข้มไปก็เอาขาวลงค่ะ ทีนี้เราก็จะลง อันนี้ด่างเกินไปก็เอาขาวลงค่ะ ได้ไม่ด่าง เนี่ยวิธีแก้ไขตรงไหนไม่ชอบก็แก้ไขเอาประมาณนี้ค่ะ ชอบแล้วก็แล้วไปค่ะ ไม่ชอบก็แก้ไขค่ะ อันนี้ลงน้ำหนักเข้มเพื่อให้มันมีมิติ แต่อย่าลืมว่า น้ำหนักเข้มของต้นหลัง อย่าแซงต้นข้างหน้าเท่านั้นแหละค่ะ นะคะ เงาตกกระทบที่พื้นใส่ให้หน่อยนะคะ จะได้เหมือนกับ ต้นไม้ เข้มไปอีกค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยแก้ค่ะ มีเวลาแก้ไขอีกเยอะค่ะ แก้ยังไงคะ เอาขาวมาลงน้ำเงินมาลงก็ได้ค่ะ อยากได้น้ำหนักอ่อน ของใบไม้ที่มันโดนแสงเราก็จะใส่ ขาวค่ะ แต้มไปเลยค่ะ มันก็จะเป็นตรงไหนที่เป็นแสง เราสมมุติว่าแสงเข้าทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะ แต้มตรงนี้มันจะได้ดูมีมิติ หลากหลาย อันนี้ใส่บางๆได้ค่ะ ควรจะไปใส่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ต้องเห็นไกลๆนะคะ เดี๋ยวมันจะแข่ง แย่งซีนกันนะคะ แย่งซีนไม่ได้นะคะ งานจะ ขาดเสน่ห์ ก็หนูจะทำแบบนี้ก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ ลองทดลองดูค่ะ ศิลปะเป็นเรื่องที่จะต้องทดลองเกิดประสบการณ์ด้วยตัวเอง อาจจะเกิดสิ่งใหม่ๆก็ได้ ก็เชิญนะคะ ไม่ต้องเชื่อครูมาก สร้างสรรค์ไปเรื่อยๆค่ะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดค่ะ ก็ลงไปลงไปไม่ถูกใจก็ลบ ไม่ถูกใจมากๆก็เปลี่ยนกระดาษก็ได้ค่ะ ครูจะพอแค่นี้นะคะ ใครอยากจะเพิ่มตรงไหนก็ แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ต่อไปครูจะลงก้อนหินนะคะ ทำก้อนหินด้วยนะคะ แต้มไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นก้อนหินเอง ทดลองดูค่ะ อันนี้เงาของหินก้อนข้างหลังนะคะ อันนี้เงาหินก้อนข้างหน้านะคะ เงาที่ตกกระทบที่พื้นค่ะ อันนี้เอาน้ำลูบค่ะ หรือเอาสีขาวแต้มก็ได้ค่ะ เพื่อให้สีดำนั้นมัน กลืนไปกับเงาที่พื้น ไม่ดำเด่นจนเกินไป ใส่สีขาวหน่อยค่ะ สีขาวที่เป็นแสงของก้อนหิน อันนี้ก้อนที่ใกล้เรานะคะ อันนี้ก้อนที่ไกลออกไปค่ะ อันนี้เงาด้านหลังนะคะ เงาหินข้างหลังค่ะ อันนี้ไม่กลืนกันเราก็ ทำให้มันกลืนกันค่ะก้อนหิน แยกแยะกันเกินไปเราก็ทำเป็น สองก้อนค่ะ อันนี้เราจะทำเป็น พื้นที่มัน ไม่เรียบพื้นดินขรุขระขรุขระก็ ปาดไปค่ะ ปาดไปทั่วๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้มั่ง ตรงนั้นมั่ง สีขาวมั่ง อันนี้เป็นเขียว ผสมขาวเยอะๆนะคะ ที่กำลังระบายอยู่นี้ อันนี้ใช้น้ำหนัก เขียวให้หลากหลายมิติขึ้นมาก็ อันนี้เขียวที่ผสมน้ำเงินนะคะ อันนี้ขาวออกมาจากขวดเลยค่ะ เป็นส่วนของ แสงตกกระทบ แสงที่เป็นส่วนไฮไลท์ของก้อนหินนะคะ ส่วนของ ด้านหลัง นะคะ ผมก็จะเติม ความเข้มไปเพื่อให้มันดู ลึก อันนี้ เพิ่มไฮไลท์ ของก้อนหินแสงที่เป็นแสง เพิ่มหญ้าได้ไหม แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ จะเพิ่มหญ้าก็ได้ค่ะ เพิ่มไกลๆได้ไหม แล้วแต่ค่ะ ตามความสนุกค่ะ สนุกก็ทำ ไม่สนุกก็จบก็ได้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะทำกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ